ต่อไปนะคะเป็นวิธีการส่งงานนะคะสำหรับนักศึกษาวันอาทิตย์เนาะ LMS นะคะก็นะคะให้นักศึกษาเนี่ยเข้ากลุ่ม Facebook ตรงนี้ก่อนเนาะกลุ่มเรานะคะ 202111-SUN นะคะแล้วก็ขีดชื่อวิชานะคะการประยุกต์ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะคะก็ให้นักศึกษานะคะคลิกเข้าไปนะคะที่เมนูนะคะด้านบนก็คือคู่มือ นี่นะคะครูสร้างนะคะบทเรียนนะคะที่ 12 เอาไว้ให้จะเห็นหัวข้อนี้นะคะหัวข้อนี้ส่งลิงก์เว็บไซต์นะคะนักศึกษาก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็นะคะให้นักศึกษาเนี่ยแสดงความคิดเห็นก็ให้นะคะทุกคนเนี่ยไปที่เว็บไซต์ที่นักศึกษาสร้างนะคะกดเผยแพร่นะคะในกรณีที่นักศึกษาเนี่ยแก้ไขข้อความอะไรเรียบร้อยนะคะนักศึกษาก็กดเผยแพร่นะคะกดเผยแพร่ตั้งค่านะคะตามที่ครู สอนไว้นะคะใน ตัวคลิปวิดีโอนะคะจากนั้นนะคะก็ให้นักศึกษาเนี่ยมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะที่คัดลอกลิงก์นะคะนี่แล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะคัดลอกลิงก์ได้แล้วเรียบร้อยนะคะก็ให้ไปที่กลุ่ม Facebook นะคะแล้วก็คลิกเมาส์ขวาค่ะกดวางนะคะหรือใช้คีย์ลัดนะคะก็คือกดปุ่ม Ctrl นะคะค้างไว้แล้วก็กดตัว V นะคะการวางเสร็จปุ๊บนะคะก็ให้กด Enter นะคะเพื่อแสดงความคิดเห็นนะคะก็ครูเนี่ยก็จะเข้ามาตรวจงานในนี้นะคะใครที่ ส่งงานแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะตรงนี้นิดนึงนะคะให้นักศึกษานะกรอกรหัสนะคะรหัสตัวเองเอาใหม่เนาะครูฟังใหม่นะคะใส่ชื่อค่ะตัวเองนะคะใส่ชื่อตัวเอง ใส่รหัสนักศึกษาไปด้วยนะคะ สมมุตินะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะคะใส่รหัสแล้วก็กด เมื่อกี้ครูกด Shift Enter นะคะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่นะคะแล้วก็วางลิงก์นะคะนี่เลยแบบนี้เลยก็ได้นะคะครูจะได้เข้ามาตรวจสอบได้นะคะว่านักศึกษาเนี่ยส่งงานครบสมบูรณ์นะคะเรียบร้อย แล้วก็เวลาครูตรวจเนาะครูก็เข้าไปนะคะครูก็คลิกลิงก์เข้าไป แล้วครูก็มาดูนะคะว่านักศึกษาเนี่ยใส่ข้อมูลเอาไว้ครบถ้วนไหมนะคะมีการศึกษา มีการทำงาน มีทักษะอะไรเรียบร้อยหรือไม่นะคะมีเกียรติบัตรนะคะผลงานนะคะจากการอบรมนะคะหรือมีผลงานอื่นๆนะคะในหมวดอื่นๆเนาะนะคะก็เดี๋ยวครูจะเข้ามาดูนะคะมาเยี่ยมชม แล้วก็ถ้าใครนะคะมีเมนูย่อยออกมานะคะก็สามารถลองสร้างได้เนาะนะคะมีเมนูกิจกรรมนะคะอบรมนะคะเคยอบรมออนไลน์ที่ไหนเคยไปเป็น ไปอบรมนะคะบริษัทส่งไปอบรมนะคะหรืออบรมแบบออนไลน์ มีผลงานเกียรติบัตรนะคะที่เป็นแบบออนไลน์ ก็เอามาใส่ในนี้ได้เลยนะคะใส่ภาพนะคะแล้วก็ใส่ข้อความกำกับ ครูจะได้เข้าใจเนาะว่านักศึกษาเคยผ่านการอบรมอะไรมาแล้วบ้างนะคะเคยได้รับรางวัลอะไรมานะคะก็จะได้เป็นข้อมูลนะคะอ่ะ โอเค อันนี้วิธีการส่งงานเนาะเรียบร้อย